มาพบเจอกับช่อง สามสาวชาแนลนะคะสามสาวชาแนล วันนี้มาติดตามแนวทางของอาจารย์เนี้ยนะคะ อาจารย์เนี้ยบุรีรัมย์ให้ประจำงวดให้ ประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ นะคะ ให้ อาจารย์เนี้ยให้มาเด่นนะคะ เด่น หนึ่งศูนย์ห้า นะคะ หนึ่งศูนย์ห้า วิ่ง ศูนย์ กับ ห้า นะคะ วิ่ง ศูนย์ กับ ห้า อาจารย์เนี้ยจับคู่ให้ สอง ตัวนะคะ สอง ตัวนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองห้า สองเจ็ด นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ อาจารย์เนี้ย จับคู่มาให้สองตัวนะคะ จับคู่ให้สองตัว หนึ่งสอง หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองห้า สองเจ็ด อาจารย์เนี้ยเน้นมาให้นะคะ อาจารย์เนี้ยเน้นมาให้ ศูนย์ห้า นะคะ ศูนย์ห้า แล้วก็ สองห้า แล้วก็ สองเจ็ด นะคะ อาจารย์เนี้ยเน้นมาให้ จะมี จะมีอยู่หก หกหางนะคะ หกหาง สองตัวบนจะมีอยู่หกหางนะคะ ส่วนสามตัวบนนะคะ สามตัวบนอาจารย์เนี้ยให้สองชุดนะคะ สองชุดจะมี เจ็ดห้าสอง นะคะ แล้วก็ ศูนย์หนึ่งห้า อาจารย์เนี้ยมาเน้นมาให้ทั้งสองชุดเลยนะคะ เน้นมาให้ทั้ง เจ็ดห้าสอง แล้วก็ ศูนย์หนึ่งห้า นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจ นะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดู ถ้าเกิดว่าใครที่มีบุญร่วมกันนะคะ มีบุญหรือมีอะไรร่วมกันนะคะ ก็จะถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกัน แนะนำว่าให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อันนี้จะเป็นเบอร์อาจารย์นะคะ เป็นเบอร์อาจารย์นี้นะคะ ใครที่สนใจอยากสอบถามนะคะ อยากได้แนวทางนะคะ ก็โทรไปเบอร์อาจารย์เนี้ยได้เลยนะคะ ไปทุกนี้นะคะ เบอร์อาจารย์ แล้วก็ เลขที่บัญชีนะคะ เลขที่บัญชีแล้วก็ธนาคารนะคะ แล้วก็ธนาคารของอาจารย์นะคะ แคปไว้ดูเลยนะคะ แคปไว้ดูเลย อีกไม่กี่วันก็ หวยก็จะออกแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันหวยก็จะออกแล้วนะคะ ใครที่สนใจแคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย ใครที่มีบุญร่วมกันนะคะ ใครที่มีบุญร่วมกันถูกหวยได้กันแน่นอนนะคะ ถูกหวยด้วยกันแน่นอน ขอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สามสาวชาแนลนะคะ สามสาวชาแนล ใครที่สนใจเช่าเครื่องรางนะคะ เครื่องรางของขลังนะคะ เหรียญปู่นะคะ เหรียญปู่แล้วก็จี้ประจำวันเกิดนะคะ จี้ประจี้ประจำวันเกิด แล้วก็ด้ายแดงนะคะ ด้ายแดงหรือมีเพิ่มเติมนะคะ อาจจะ ได้ลกช้างนะคะ ลกช้างมาด้วยนะคะ ทำการค้าขายมงคลเรื่องเรืองนะคะ ทำการค้าขายมงคลนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย ใครที่สนใจนะคะ ถ้ามีบุญร่วมกันนะคะ ถ้ามีบุญร่วมกันก็ นะคะ ก็ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ถ้ามีบุญร่วมกันก็ได้ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ แอดก็ฝันว่า นะคะแอดแอดก็ฝันว่าได้ตังค์อยู่นะคะ ก็น่าจะได้อยู่นะคะ แอดฝันว่าได้ตังค์นะคะ ได้ตังค์นะ แอดฝันว่าได้ตังค์ก็น่าจะ ก็น่าจะ น่าจะถูกไปด้วยกันอยู่นะคะ น่าจะถูกไปด้วยกันอยู่ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย อีกไม่กี่วันหวยก็จะออกเลยนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่อุดหนุนให้ซื้อหวยใต้ดินหรือหวยบนดินนะคะ ผิดกฎหมายนะคะ ผิดกฎหมาย อุดหนุนรัฐบาลไทยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่นะคะ ซื้อลอตเตอรี่อุดหนุนรัฐบาลไทยนะคะ ซื้อไว้ติดตัวสักสองสามใบนะคะ สองสามใบ ถ้าเกิดไม่มีตังค์ ถ้าเกิดไม่มีตังค์นะคะ ถ้าเกิดไม่มีตังค์ซื้อสักใบสองใบก็ได้นะคะ ไว้ติดตัวนะคะ ตัวเลขละใบสองใบนะคะ ตัวเลขละใบสองใบก็ได้นะคะ ใครอยากแบ่งปันนะคะ ถ้าถูกนะคะ ถ้าถูกหวยนะคะ ใครอยากแบ่งปันนะคะ ก็นี่นะคะ เลขอาจารย์ เลขบัญชีอาจารย์เนี้ยนะคะ เลขบัญชีอาจารย์เนี้ยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากแบ่งปันนะคะ ให้อาจารย์เนี้ยนะคะ คุยกับอาจารย์เนี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์เนี้ยก็อนุญาตให้เอาแนวทางของอาจารย์เนี้ยนะคะ มาลงนะคะ อาจารย์เนี้ยก็ส่งมาให้ทางไลน์นะคะ อาจารย์เนี้ยก็ส่งมาให้ทางไลน์ รับรองว่าไม่ได้ลอกใครนะคะ ไม่ได้ลอกใครนะคะ รับรองว่าไม่ได้ลอกใครมานะคะ อาจารย์เนี้ยส่งมาให้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ย้ำว่าเพื่อเป็นแนวทาง แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย อย่าลืมนะคะ เด่นนะคะ เด่น หนึ่งศูนย์ห้านะคะ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์ห้า วิ่งศูนย์ห้านะคะ จับคู่สองตัวนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สองห้า สองเจ็ดนะคะ เน้นนะคะ เน้น เน้นสองตัวนะคะ เน้นสองตัว ศูนย์ห้า สองห้า สองเจ็ดนะคะ แล้วก็สามตัวบนนะคะ สามตัวบนจะมีเจ็ดห้าสองนะคะ เจ็ดห้าสอง กับ ศูนย์หนึ่งห้านะคะ ศูนย์หนึ่งห้านะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูเลย ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แอดพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็ขอโทษนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแอดเป็นน้องใหม่นะคะ เป็นน้องใหม่ เป็นช่องใหม่นะคะ <laughs> เป็นน้องใหม่และเป็นช่องใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนช่องอื่นๆนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนช่องอื่นๆนะคะ ถ้ามีบุญร่วมกันนะคะ ถ้ามีบุญร่วมกันนะคะ ก็จะถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ